สวัสดีครับผม วันนี้ก็พาหลานๆมาดูสวนทุเรียนนะครับ ที่ปลูกได้ประมาณ 10 วัน ทั้งหมดอยู่นี่ครับผม 5 ไร่ ก็ปลูกไปทั้งหมด 122 ต้นนะครับ จะมีปลูกต้นเดียว นี่นะครับ ต้นเดียวกับต้นคู่นะครับ ต้นคู่จะอยู่โซนโน้นเลยครับผม นี่แหละครับ 10 วันครับ ทำการมุงสแลนอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
ดามาเร็ว
นี่ครับผม น้อยอย่าไปทำ พาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่างๆยามเย็นครับผม ช่วงแดดร่มลมตก เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ แอดมินเคยปลูกไปแล้ว รอบหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ทำ ร่องน้ำนะครับ นี่ครับแบบนี้ ร่องระบายน้ำให้น้ำออก ได้สะดวกเวลาฝนตกครับผมมันก็เลย แฉะครับผมเวลาฝนตกมันอึนอ่ะดินมันอึนขึ้นนะครับผม ทำให้ทุเรียนจะไม่ชอบ ที่มันอึนๆนะครับ แต่ชอบเปียกๆแต่ไม่ชอบอึน เอาใจยากมากเลยครับ
ดามา
แต่ก็ ลองทำไปอีกคำรบหนึ่งครับผมถ้ารอบนี้ไม่สำเร็จ ก็จะไปปลูกอย่างอื่นแล้วครับ นี่แหละครับ การเป็นเกษตรกรรู้สึกว่าจะยากพอสมควรไม่ใช่ยากพอสมควรสิยากมากเลยแหละครับ นี่ครับพาหลานๆมาดูสวนครับวันนี้ ว่างๆ
ต้องมีลายแห้งไหมอันนั่น
ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับแต่ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับ หนูน้อยเบาๆนะ สวนของแอดมินอยู่โซนกันทรารมนะครับ อยู่ที่บ้านหนองแก้วครับผม นี่จะติด ทางดำนะครับถนนดำเส้น บ้านเม่า บ้านหนองแก้วครับผมนี่ทางไปเขื่อนหัวหน้าครับผม ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาทักทายนะครับ แอดมินใจดีครับผม <laughs> เราจะพาไปดูต้นคู่ครับ
อ้าวนั่นเหรอลุงปลูก
โน่นต้นคู่ครับผม
ใกล้กันนี้เหรอ
ใช่ นี่แหละครับร่องน้ำสูงมาก
อันดามาแล้ว อันดามา
อันดามานี่เร็ว นี่ครับร่องระบายน้ำสูง ลึก เวลาฝนตกก็ออกโน่นเลยครับ รอบนี้ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ หวังว่าจะประสบความสำเร็จ <laughs> เหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยการเป็นเกษตรกร รู้ว่าเหนื่อยครับแต่อยากลองทำดู เผื่อมันจะ สำเร็จบ้าง ไม่มากก็น้อยครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ ทุกคนต้องสู้นะครับผมถึงจะผ่านอุปสรรคช่วงนี้ไปให้ได้
เป็นแม่ไกลมากเลย
นี่ครับ
ลุงก็ปลูก
ทุเรียนต้นคู่นะครับ
ต้นคู่11คู่อะลุง ฮะ ดูสิปลูกต้นคู่11คู่อะ
ใช่แล้วนี่แหละครับต้นคู่ ลงทุนไปประมาณ ค่าไถครับค่าไถนี่ 10,000 บาทครับผม ทั้งปรับหน้าดินแล้วก็ยกร่อง ถอนรากยูคาด้วยนะครับ แล้วก็ ค่าต้นพันธุ์ครับต้นพันธุ์นี้ 20,000 กว่าบาทครับผม
มี อย่าเดินไป
ซื้อมา 130ต้นต้นละ200นี่แหละครับเดี๋ยวแอดมินจะพยายามถ่ายอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
อัน
อันดายา
น้ำมันตกเนี่ยกระโดดเอง
ก็มีแพลนว่าจะปลูกกล้วยนะครับตรงร่องกลางนี้นะครับ ของ ร่องกลางนี้ครับแล้วก็มะพร้าวนะครับเพราะว่าที่แอดมินปลูกมันจะเป็นขนาด8x8 นะครับก็คือกว้าง8ยาว8ครับผม ก็ใส่ต้นกล้วยไป100ต้นครับ ซื้อมาแล้วครับสั่งซื้อมาแล้ว แล้วก็มะพร้าวอีกประมาณ 50-60 ต้นครับผมมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับสำหรับ เดี๋ยวแอดมินจะพยายาม อัปเดตนะครับ ความเคลื่อนไหวของสวนทุเรียนแห่งนี้ให้ทุกคน ให้คุณผู้ชมทุกคนได้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ